ในช่วงเวลาวันที่ สิบสี่ นี้นะคะยังได้เห็นกองกำลังของรัสเซียบุกโจมตีหลายๆเมืองของยูเครนค่ะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางภาคพื้นดินทางอากาศและทางน้ำด้วยนะคะโดยเฉพาะขณะนี้ที่กำลังถูกจับตามองก็คือการลำเลียงผู้คนของยูเครนไปตามเส้นทางอพยพซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ระบุว่ายอมที่จะตกลงหยุดยิงกันเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงขณะนี้ความสนใจพุ่งไปที่เมืองซูมี่นะคะซึ่งมีการสู้รบอย่างหนักค่ะ นี่ก็คือประชาชนหนึ่งในกลุ่มที่รวมแล้วกันประมาณ เจ็ดพัน คนนะคะที่ได้รับการอพยพออกจากเมืองซูมี่หลังจากต้องเผชิญการยิงถล่มโจมตีอย่างหนักโดยกองทัพรัสเซีย โดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศ คนเหล่านี้จะไปต่อที่เมืองโพโตวาทางตอนกลางของประเทศค่ะ มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิต ยี่สิบสอง คนโดยมีเด็กรวมอยู่ด้วย สาม คนที่เสียชีวิตในการโจมตีทางอากาศเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะนี้เส้นทางลำเลียงคนออกจากพื้นที่มีขึ้นที่มาริอูโพล เอเนอร์โฮดา อิเซียม ซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองคาคีฟและเมืองอื่นๆ
Це неприйнятний варіант
รอบๆกรุงเคียฟ
відкриття гуманітарних
โดยรวมเส้นทางออกนอกยูเครนจะมีเส้นทางหลักที่เรียกว่าระเบียงมนุษยธรรม
коридорів. Не поїдуть
โดยรองนายกรัฐมนตรียูเครนเอียนาเวเรชุกระบุผ่านแถลงการทางวิดีโอว่ากองกำลังของยูเครนตกลงที่จะหยุดยิงเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงและร้องขอให้รัสเซียทำตามคำมั่นที่ว่าจะหยุดยิงชั่วคราวด้วย ที่กรุงเคียฟรองนายกเทศมนตรีไมโคลาโพโวรอสนิกระบุทางโทรทัศน์ว่าระบบความร้อนน้ำประปาระบบจ่ายพลังงานและระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ยังทำงานได้ตามปกติที่เมืองหลวงของยูเครนนะคะและย้ำว่ารัฐบาลยูเครนต้องการอพยพประชาชนออกจากเมืองที่กำลังถูกโจมตีก็คือเมืองเออร์พินบูชาและฮอสโตเมลไปที่มณฑลรอบๆกรุงเคียฟเพราะว่ามีบ้านให้ผู้ลี้ภัยและมีรถไฟที่จะส่งคนไปทางตะวันตกแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลำเลียงคนไปได้มากเท่าไหร่
Сніг. Ось така весна. Ну, яка війна, така й весна.
เป็นเซลฟี่วิดีโอล่าสุดของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะคะได้ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆและอธิบายว่าการโจมตีของรัสเซียในช่วงเวลานี้ก็เหมือนอากาศในยูเครนในช่วงนี้ เขาอธิบายว่าตอนนี้หิมะกำลังตกและนี่คือฤดูใบไม้ผลิฤดูนี้เหมือนสงครามเป็นช่วงที่ยากลำบากแต่ทุกอย่างจะผ่านไป เราจะชนะ ทางยูเครนระบุว่ากองทัพของยูเครนได้สังหารทหารรัสเซียไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย ขณะที่รัสเซียยืนยันว่าเสียทหารไป ห้าร้อย นาย ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ยืนยันจำนวนทหารยูเครนที่เสียชีวิตนะคะ ก่อนหน้านั้นเซเลนสกี้ ได้วิดีโอลิงก์เข้าไปที่รัฐสภาของอังกฤษ
Прем'єр-міністри, члени уряду,
เพื่อสื่อสารโดยตรงกับนักการเมืองของอังกฤษ
парламенту,
ที่ได้ถ่ายทอดสดให้ประชาชนคน
лорди. Російського вторгнення було вбито
อังกฤษดูไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
п'ятдесят дітей,
ผู้นำรัสเซียผู้นำยูเครนยืนยันว่าจะปักหลักสู้
п'ятдесят
และได้ใช้ภาษาที่คล้ายกับอดีตนายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลแห่งอังกฤษ
великих мучеників. Це страшно. Замість п'ятдесяти всесвітів,
ในช่วงที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
які могли би жити. Будемо захищати нашу землю, якою б не була ціна. Ми будемо битися в лісах, полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях. Ми будемо битися на пагорбах. Я хочу від себе додати, ми будемо битися всюди, на териконах, на березі Кальміуса і Дніпра, і ми не здамося. Великій Україні
เซเลนสกี้ขอบคุณตะวันตกและอังกฤษสำหรับความช่วยเหลือที่ผ่านมา
слава, Великій Британії. Дякую.
แต่ก็เรียกร้องให้ช่วยเหลือมากขึ้น โดยเฉพาะการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซีย และการประกาศเหตุเขตห้ามบินเหนือยูเครน และต้องการให้ระบุว่า รัสเซียคือรัฐ
две тысячи пятьсот восемьдесят один объект военной инфраструктуры Украины.
ก่อการร้าย อีกด้านหนึ่ง ค่ะนี่ก็คือ โฆษกกระทรวงกลาโหมของ
Среди них
รัสเซียระบุว่า
девяносто пунктов управления и узлов связи.
ได้รับเอกสารลับที่แสดงว่ายูเครนเตรียมจะเปิดปฏิบัติการในดอนบาสในเดือนมีนาคม
Проведения специальной военной операции в распоряжение российских военнослужащих попали секретные документы командования Нацгвардии Украины. Эти документы подтверждают скрытую подготовку киевским режимом наступательной операции на Донбассе в марте две тысячи двадцать второго года.
ขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าตรวจสอบที่มาของเอกสารชิ้นนี้ที่เขียนเป็นภาษายูเครนไม่ได้ แต่เห็นว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับการเตรียมการของทหาร ย้อนกลับไปสงครามครั้งนี้เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่รัสเซียนำกำลังบุกเข้าไปในยูเครน หลังจากประธานาธิบดีปูตินประกาศว่าโดเนสและลูฮันส์ในมณฑลดอนบาสก็คือรัฐเอกราช ขณะที่ยูเครนระบุว่าในพื้นที่มีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่าทีของนานาประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสหรัฐกำลังประสานกับประเทศทางยุโรปตะวันออกเพื่อจัดหาเครื่องบินให้กับยูเครน วันนี้มีรายงานว่าสหรัฐปฏิเสธข้อเสนอของโปแลนด์ที่จะส่งเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ไปที่ยูเครนโดยให้บินจากฐานทัพสหรัฐในเยอรมนี โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่าข้อเสนอแบบนี้จากโปแลนด์ส่งผลให้นาโต้เป็นห่วงอย่างมาก ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐระบุว่าแผนของโปแลนด์จะยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อน การเคลื่อนไหวเรื่องการส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนเกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะหลังจากเซเลนสกี้ร้องขอต่อนาโต้ว่าให้ประกาศเขตห้ามบิน แต่นาโต้ปฏิเสธโดยระบุว่านาโต้ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ล่าสุดมีเสียงวิจารณ์สหรัฐและนาโต้ในเรื่องนี้ออกมาจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ
正是以美国为首的北约的所作所为，才一步步将俄乌矛盾推向了火山口。美国无视自身责任，反而指责中国有关乌克兰问题的立场，给同时打压中俄两国的图谋寻找操作空间，以达到维护霸霸权的目的。美国政府越是费尽心机造谣污蔑、渲染操作，就越是让国际社会看清楚其信誉账户的累累赤字，
จีนกล่าวหาว่าสหรัฐจะยิ่งทำให้ความตึงเครียดถึงจุดแตกหัก
将俄乌矛盾推向了火山口。
โดยเจ้าลี่เจียนร้องขอให้สหรัฐ
美国
当今世界，
เข้าใจความเป็นห่วงของจีนด้วย
百年变局和世纪疫情交织，
เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนประชุมออนไลน์กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศส
带来很多全球性挑战，需要全球性合作。中欧在谋和平、求发展、
และนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลแห่งเยอรมนี
促合作方面有很多共同点，
ระบุว่าทั้งสามประเทศ
我们要拿出担当，
จะร่วมกันสนับสนุนการคุยสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน
为动荡变化的世界注入更多稳定性和确定性。
โดยสีอธิบายว่าสถานการณ์ในยูเครนน่าเป็นห่วงอย่างมาก
双方要加强对话，坚持合作，
และระบุว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือต้องป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนควบคุมไม่ได้
推动中欧关系行稳致远。双方要继续坚持多边主义，推进重大
为
สีได้เชิญชวนผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนีให้ช่วยกันพยายามลดวิกฤตใน
才一将。
欧关系行稳致远。
ครั้งนี้ และแสดงความเป็นห่วงเรื่องการคว่ำบาตร
双方要继续坚持多边主义，
ต่อการเงินของโลก
推进重大全球性议程。
และ ต่อระบบการเงินของโลกนะคะ ระบบพลังงานและการขนส่ง
马克龙、朔尔茨表示，祝贺中方成功举办北京冬奥会。
ทางสหรัฐค่ะอีกด้านก็มีรายงานว่าคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดี
当今世界面临诸多形势恶化，
จะเริ่มการเดินทางสามวันเพื่อไป
欧方重视中国。
The last year,
โปแลนด์และโรเมเนีย ในวันนี้
we've had people in positions of incredible power
ซึ่งก่อน หน้านี้ได้เห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเดินทางไปแล้ว
scapegoating.
ซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สหรัฐและนาโต้พยายามหาทางช่วยยูเครนให้ป้องกันตนเอง สมาชิกนาโต้ได้ส่งรถถังต้านขีปนาวุธ จรวดยิงจากผืนดินสู่อากาศและอาวุธอื่นๆให้ยูเครนตั้งแต่สงครามเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ แต่ไม่ได้ส่งทหารนาโต้เข้าไปในยูเครน ขณะที่พรุ่งนี้นะคะต้องติดตามการหารือระหว่างเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรี ต่างประเทศของรัสเซียและ
Заявление господина Зеленского,
ดมิโทรคูเลบา
но тут он разразился инвективами в адрес
รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครน
заседания НАТО.
ที่ตุรกีค่ะ
В общем,
จะเป็นการพบกันครั้งแรกของรัฐมนตรีต่างประเทศของสองฝ่าย โดยจะพบกันที่เมืองอันตาลยาของตุรกี การพบกันเกิดขึ้นโดยข้อเสนอของเมลวุดคาวุซกลูรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกี โดยขอให้พบกันสามฝ่ายและพูดคุยเจรจาโดยที่ตุรกีต้องการที่จะร่วมกระบวนการพูดคุยด้วยนะคะ การพบกันที่ผ่านมาของตัวแทนรัสเซียและยูเครนสามรอบยังไม่บรรลุผลใดๆค่ะ